ทีนี้มาดูนะครับว่าสมมุติว่าเวลาเขียน คำตอบนะครับถ้าเป็นการเขียนคำตอบเนี่ย หนังสือบอกกล่าวทวงถามจนกระทั่งเขียนฟ้องนะครับหน้าตาคำตอบจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะดูตั้งแต่ โจทย์ที่เขาคนที่เขาส่งมาให้ตรวจเขาเขียนนะครับ เขาก็เขียนว่า สำนักงานนะครับ ชอบยุติธรรมทนายความนะครับเลขที่555นะครับความจริงเลขที่ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่า ข้อสอบเขายังไม่ใส่เลยใช่ไหมครับ สถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นสำนักงานของทนายความนะครับ ทำที่สำนักงานชอบยุติธรรมทนายความ หนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยจะไม่มีหัวกระดาษนะครับว่าหนังสือบอกกล่าวทวงถามจะไม่มีเลยนะครับก็จะเขียนว่าทำที่สำนักงานทนายความ ชอบยุติธรรมนะครับ555ถนนพระปกเกล้าตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีรหัสไปรษณีย์ วันที่นี่คือวันที่ส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะครับในข้อสอบก็จะมี ทีนี้ผมขออนุญาตกลับไปที่ข้อสอบนิดนึงนะครับ พวกเราจะสังเกตว่ามันมีเทคนิคในการทำข้อสอบอยู่ก็คือว่า เวลาพวกเราอ่านโจทย์เนี่ยเราต้องแยก นะครับ ส่วนประกอบต่างๆของข้อสอบให้ดี อย่างเช่น ชื่อคนนะชื่อคนก็แยก แบบนี้นะครับก็แยกเป็นไฮไลท์สีเหลือง เวลานักศึกษาเข้าไปในห้องสอบนักศึกษาสามารถที่จะ เอาไฮไลท์นะครับปากกาเน้นข้อความนะครับ ไปด้วยได้สีเหลืองสีเขียวสีชมพูสีส้มนะครับที่มันเป็นเรืองแสงเข้าไปได้ ถามว่าเอาเข้าไปทำไมนะครับเอาเข้าไปเพื่อที่จะแยกนะครับแยกว่า ชื่อตัวละครแต่ละชื่อเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยนะครับ มีกี่คนแยกออกมาว่าทั้งหมดมีกี่คน แยกในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแยกในส่วนของชื่อนิติกรรมสัญญาหรือนิติกรรมสัญญาที่ทำขึ้น แยกในส่วนของวันที่ นะพวกเราจะเห็นว่าวันที่เนี่ยเขาก็จะไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ใช่ไหมครับ ข้อเท็จจริงนะครับที่เป็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลเขาก็จะไฮไลท์ด้วยสีเขียว สีเขียวสีเขียว นะครับ ข้อเท็จจริงที่เป็นประเด็นในคดีนะครับหรือเป็นข้อเท็จจริงที่นำมาซึ่งปัญหาข้อพิพาทเขาก็จะไฮไลท์ด้วยสีส้ม แล้วก็ชื่อคนนะครับเขาก็จะไฮไลท์ด้วยสีเหลือง ความยากของมันความซวยของรอบนี้ก็คือว่า ไอ้ชื่อคนทั้งหมดเนี่ยครับเกือบทั้งหมดในเรื่องเนี่ยครับมันเป็นชื่อของสี เทาม่วงเขียวแดงเหลืองนะครับปรากฏว่าพอไปไฮไลท์ด้วยสีเนี่ยมันก็พากันงงนิดๆนะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ไฮไลท์เลย พวกเราจะเห็นว่า ทั้งหน้าครับ มีแต่รายละเอียดที่ต้องใส่ในข้อสอบ แล้วคลาดหรือว่าอ่านตกหล่นไปนะงงเลยนะดังนั้น ไฮไลท์มีส่วนสำคัญนะครับไฮไลท์มีส่วนสำคัญ อันไหนที่เป็นประเด็นสำคัญหรือว่าเป็นสิ่งที่เอาไปเขียนในเนื้อหาได้ 100% เลยเนี่ยนะ อย่างอันนี้นะสำคัญก็คือคำขอท้ายฟ้องเขาจะขีดเส้นใต้ด้วยสีแดงทับอีกเส้นหนึ่งแสดงว่าสำคัญ คือเราทำข้อสอบสักประมาณ4รุ่น5รุ่นเนี่ยนะทำแล้วจะได้ ทักษะแบบนี้ แต่ถ้านักศึกษาไม่ทำสัก4รุ่น5รุ่นทักษะอย่างนี้ไม่เกิดนะ แล้วก็จะมึนมากเลยว่าเฮ้ย ข้อสอบทำไมทำแล้วไม่ผ่าน เนี่ยคือเข้าใจเรื่องว่ามันมีการสร้างตึกคือบางคนน่ะ ตกม้าตายตั้งแต่เข้าใจข้อสอบแล้ว ไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้พิพาทกับเรื่องอะไร คือรู้ว่ามีการสร้างตึกแล้วมีการทำแผงทำอะไรอย่างเนี้ย แต่บางคนไม่เข้าใจ มันไม่เกี่ยวกับโง่ฉลาดนะครับมันอาจจะเกี่ยวกับประสบการณ์ในชีวิต นักศึกษาบางคน หรือว่าบางท่านไม่เคยเห็นภาพนึกภาพตึกแบบนี้ไม่ออก นักศึกษาจะงงมาก เหมือนคดีฟ้องที่ดินนะ ถ้าไม่วาดภาพที่ดินนะ ไม่วาดภาพทาง พวกเรานึกภาพไม่ออกนะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือน้ำมันไหลจากที่ดินที่สูงกว่าลงมาที่ดินต่ำกว่าอย่างไร หรือที่บอกว่าไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะเนี่ยต้องมาขอเปิดทางจำเป็นเพื่อออกเนี่ย เพราะว่าที่ดินมันเป็นที่ดินตาบอดเนี่ย มันเป็นอย่างไร นักศึกษาบางคนไม่มีประสบการณ์เรื่องที่ดินไม่เข้าใจ นะดังนั้น การทำข้อสอบบ่อยๆนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญ นะจึงเป็นการวิเคราะห์นะจะเป็นการฝึกวิเคราะห์ได้ดีนะ ทีนี้ ก็จะพูดเทคนิคตรงนี้ให้ฟังเนื่องจากว่า นักศึกษาหลายท่านสอบตกเนี่ย ตกเพราะว่า ไม่เข้าใจข้อเท็จจริง คือพยายามเน้นตลอดว่าข้อเท็จจริงถ้าเข้าใจถ้าท่านแยกรายละเอียดพวกนี้ออกได้นะ ท่านเหมือนกับท่านเดินมาเนี่ยท่านรู้แล้วว่าเกมของท่านกติกาเป็นอย่างไร ท่านจะต้องหยิบอาวุธอะไรท่านจะต้องเดินไปตรงไหน ถ้าท่านเล่นเกมเล่นกีฬาโดยไม่รู้กติกาเนี่ย นะ ท่านไม่ได้เตะฟุตบอลนะครับที่ท่านจะเตะ ไปเป็น10เกม20เกมค่อยๆเรียนรู้ไปอันนี้ข้อสอบท่านเข้าไปสอบมีเวลา4ชั่วโมง ดังนั้นถ้าท่านไม่ฝึกซ้อมเนี่ยท่านไม่เข้าใจเกมเนี่ย ท่านไม่มีโอกาสที่จะสอบผ่านตั้งแต่แรก ดังนั้นพวกนี้ต้องแตกฉาน ต้องแตกฉานรู้เทคนิคนี้แล้วต้องแตกฉาน ผมพยายามอ่าน ข้อสอบให้ ช้าเนี่ยนะครับอธิบายให้ทีละช็อตเนี่ยไม่ใช่ว่าผมโง่เลยต้องค่อยๆทำนะครับแต่จริงๆอาจจะโง่จริงๆในแง่ที่ว่า คือผมอ่านแล้วไม่ได้เข้าใจไวเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องค่อยๆแต่ท่านเชื่อไหมครับว่าถ้าท่านเสียเวลาอ่านข้อสอบตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงให้มันเคลียร์เนี่ย แล้วหลังจากนี้ท่านจะทำงานง่ายท่านจะตอบข้อสอบง่าย หนังสือบอกกล่าวทวงถามนะครับเขาก็เขียนว่าก็เขียนตามแพทเทิร์นเลยนะครับเรื่องขอให้รื้อถอน แผงลอย ให้รื้อถอนแผงลอย และชดใช้ค่าเสียหาย เดี๋ยวดูซิว่าในข้อสอบเขาใช้ข้อเท็จจริง แผงลอยบนทางเท้า ขอให้รื้อถอนแผงลอย บนทางเท้าริมถนนเข้าตลาดสด ก็จะยาวไปนะก็ใช้คำว่าขอให้รื้อถอนแผงลอยก็ใช้ได้ละครับแล้วขอให้ชดใช้ค่าเสียหาย เรียนห้างหุ้นส่วนจำกัดอยู่อย่างรวย และนายรวยโอนเร็วเนี่ยข้อสอบและนายรวยโอนเร็วจริงๆนะครับเขียนถึงห้างหุ้นส่วนจำกัดอยู่อย่างรวย ก็พอ นะ เพราะว่าตัวในรวยโอนเร็วเป็นผู้แทนของนิติบุคคลนะครับ อย่างไรก็ต้องเป็นคนมาอ่านหนังสือฉบับนี้อยู่แล้ว คือสองคนนี้เป็นคนละคนกันก็จริง แต่คนที่ต้องรับผิดเนี่ยนะครับการกระทำสร้างแผงลอยต่างๆเนี่ย คนที่มีสิทธิ์ ในพื้นที่ตรงนั้นเนื่องจากเป็นเจ้าของโครงการก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดอยู่อย่างรวยนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเขียนถึงในรวยและในรวยโอนเร็วด้วยก็ได้นะครับแต่ควรจะใส่เพิ่มเติมตรงนี้ไปว่า หุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ย ก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ จะเขียน2คน1คนตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา อาจจะมีดูถูกหักคะแนน1คะแนนครึ่งคะแนนนักศึกษาไม่ต้องกังวล ที่น่ากังวลคือว่า ไอเนื้อหาตรงกลางอ่านรู้เรื่องหรือเปล่า นะครับผม ยังไม่ดูเฉลย ผมไม่ได้บอกว่าเฉลยจะเฉลยตรงกับที่ผมพูดนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจของผม ตามที่นายแดงเสียงสูงได้ซื้ออาคารพาณิชย์ ไอเดียนักศึกษาอย่าไปทำนะครับไอประเภทที่ว่าเขียนไปแล้วมันโยขึ้น เป็นสะพานเนี่ยครับเป็นสะพานข้ามคลองเนี่ยครับ เขียนให้มันตรงก็ได้นะครับเขามีเทคนิคนะครับเขาบอกว่าให้เอากระดาษเปล่าๆครับ ไปทาบกับกระดาษ40กอแบบพิมพ์สาร40กอมันมีเส้นใช่ไหมครับ กระดาษ A4 ของเรามันกระดาษข้อสอบอะกระดาษคำตอบของสภามันไม่ได้หนามากหรอกมันไม่ได้ว่า80กรัมนะครับ มันอาจจะแค่60กรัมเนี่ย60กรัมมันก็ไปทาบกับกระดาษมีเส้นมันก็จะเห็นเป็นเงาเงา นักศึกษาก็จะได้เส้นนะครับเอามาเขียน พร้อมที่ดินโฉนดเลขที่4545นะครับเอาก็ว่าไปซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าคูหาอื่นๆของท่าน ที่จะมีราคาคูหาละ4ล้านบาทเพราะคูหาของนางแดง ตัวอาคารเปิดประตูได้ทั้งสองข้าง เขาน่าจะเปิดได้เท่าไหร่ทั้งด้านหน้าและด้านข้างใช่ไหมความจริงน่าเขียนให้ดีครับสองข้างนี่คือยังไงสองข้างนี่คือข้างหน้ากับข้างหลังข้างหน้ากับข้างหลังก็สองข้างใช่ไหมความจริงเราต้องเขียนว่าเปิด ตัวอาคารนะครับเปิด ประตูได้ทั้งด้านหน้าและด้านข้าง ต้องพูดอย่างนี้นะครับเหมาะที่จะค้าขายได้อย่างสะดวกนะครับตามที่ท่านทราบดีอยู่แล้วนั้น ต่อมานางแดงเสียงสูงได้ให้นายขาวนะครับเช่า เดือนละ 40,000 นะครับแสดงว่าลอกข้อเท็จจริงมาสรุปข้อเท็จจริงมาดะเลยนะครับ เมื่อวันที่13กรกฎาคมท่านให้คนงานของท่าน ทำการก่อสร้างแผงลอยบนทางเท้าริมถนนเข้าตลาดสดตลอดแนวด้านข้างอาคารพาณิชย์นะครับโดยมีโครงสร้างเหล็กหลังคามุงกระเบื้องยิปซัมเป็นเหตุให้ร้านของนายขาวเสียงใสเปิดประตูด้านข้างทีอย่างนี้เขียนด้านข้างได้นะครับทีอย่างนี้เขียนด้านข้างไม่ได้นะครับ อันเนี้ยถามว่ามันผิดไหมไม่ผิดนะครับแต่ว่าน่าจะใช้คำได้เข้าใจง่ายกว่านี้นะครับ ก็คือค้าขายตามปกติไม่ได้จนนายขาวเสียงใสได้มาขอยกเลิกสัญญาเช่า นะครับ นับตั้งแต่เดือนกันยายน 2564 เป็นต้นมาทำให้นางแดงเสียงสูงได้รับความเสียหาย เฉพาะหน้าแรกของหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ย จริงๆสามารถเขียนสรุปได้สั้นกว่านี้ ตามที่นางแดงเสียงสูงได้ซื้ออาคารพาณิชย์1คูหานะครับอันนี้ต้องเขียนนะครับรายละเอียดตามนี้ต้องเขียนในราคา5ล้านบาท นะครับซึ่งเป็นราคาสูงกว่า จริงๆสรุปให้สั้นกว่านี้ก็ได้ นะครับ ต่อมาได้ให้เช่านะครับอาจจะเขียนให้มันกระชับนะครับตามที่นางแดงเสียงสูงได้ซื้ออาคารพาณิชย์จากท่าน เลขที่ในราคา5ล้านบาทนะครับโดยอาคารพาณิชย์ดังกล่าว มีทำเลที่ตั้งนะครับ อยู่หัวมุมเปิดประตูด้านหน้าและด้านข้างได้ นะครับ เป็นทำเล ทองสำหรับการทำการค้าขาย หลังจากนางแดงได้ซื้ออาคารพาณิชย์ดังกล่าวแล้ว ได้ให้นายขาวเช่าเปิดกิจการร้านเครื่องดื่มนะครับ และนายขาวเช่าบ้านของนางแดงดังกล่าวเนื่องจาก เห็นว่ามีการเปิดประตูได้ทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับ ปรากฏว่าต่อมาเมื่อวันที่13พฤษภาคม2564นะครับท่านได้ให้คนงานของท่านนะครับก่อสร้าง ทางเท้า คือรายละเอียดบางอย่างเราอาจจะกล่าวมาเป็นสรุปนะครับอันเนี้ยเหมือนกับท่านเป็นลอกข้อเท็จจริงมาซะเยอะ แต่ถามว่านักศึกษาถ้าทำใหม่ๆเนี่ยหรือว่าท่านที่ทำแล้วยังเขียนไม่คล่อง ประสบการณ์เขียนน้อยเนี่ยครับ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว10คะแนนเนี่ยทรงมาอย่างนี้นะครับ ได้ไม่ต่ำจาก5แน่นอน เนี่ยเมื่อวันที่13 กรกฎาคมนะครับ ท่านให้คนงานของท่านนะครับ มาสร้างแผ่นยิปซัมอะไรนะครับ แล้วก็ในข่าวก็บอกเลิกสัญญา ข้าพเจ้านะครับ ในฐานะทนายความผู้มอบอำนาจ จากนางแดงเสียงสูง จึงขอให้ท่านทั้งสองนะครับ ร่วมกันหรือแทนกัน อันนี้เขียนเหมือนเอาฟ้องมาเขียนนะครับ จริงๆยังไม่จำเป็นครับตัวโนติสก็จึงขอให้ท่านก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ หรือถอนแผงลอยที่มาปิดกั้นประตูด้านข้างครับให้สามารถใช้ ปิดกั้นประตูด้านข้างปิดกั้นคือมันไม่ได้ปิดกั้นนะครับจริงๆแผงลอยเนี่ยมัน ตั้งอยู่บนทางเท้านะครับ จึงขอให้ท่านเนี่ยรื้อถอนแผงลอยที่อยู่บริเวณทางเท้าด้านข้างของอาคาร ซึ่งกีดขวางนะครับ การทำการค้านะครับหรือความสะดวกของการใช้อาคารนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ นางแดงนะครับ หรือผู้เช่านะครับของนางแดงนะครับสามารถใช้งานได้ใช้งานทางเท้าได้ดังเดิมนะครับใช้เป็นทำเลนะครับได้ดังเดิมทำเลค้าขายนะครับ ปิดกั้นประตูด้านข้างถ้าข้อสอบถ้าข้อเท็จจริงบอกว่าเปิดไม่ได้เลยอันนี้จะถูกนะครับ และชดใช้ค่าเสียหายที่ทำให้นางแดงเสียงสูงขาดรายได้นะครับ ค่าเช่าเดือนละ 40,000 จริงๆเนี่ยน่าจะใส่ 40,000 บาทถ้วนนะครับนับตั้งแต่วันที่1กันยายน 2564 เป็นต้นไป จนกว่าจะรื้อถอนอันนี้เขียนปลายเปิด ก็คือว่า ก็ถ้า ยังไม่รื้อถอนผ่านไป5ปีเนี่ยนะครับ ก็จะต้องจ่ายเดือนละ 40,000 เพราะว่าให้ใครเช่าบ้านไม่ได้ ทั้งที่ความจริงเนี่ยสัญญาเช่าที่ให้ในขาวเช่านะครับให้ในขาวเช่าแค่3ปี อันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงว่า สิทธิ์ที่ท่านจะเรียกได้เนี่ยท่านสามารถเรียกได้ตามสัญญาเช่าของในขาว3ปีเพราะว่า มันเห็นชัดๆว่ามีสัญญาเช่า3ปี หรือว่าจะเรียกจนได้จนกว่าจะรื้อถอนนะครับหากท่านไม่ทำการรื้อถอนให้แล้วเสร็จภายใน7วันนับแต่วันที่ท่านได้รับหนังสือบอกกล่าวฉบับนี้นายแดงเสียงสูงอาจใช้สิทธิ์ปฏิบัติการเพื่อยังความเสียหายหรือเดือดร้อนจากการที่ท่านสร้างแผงลอยดังกล่าวให้สิ้นไปด้วยการรื้อถอนเอง รื้อถอนเองเนี่ยคงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินของ ห้างหุ้นส่วนนะครับไปรื้อถอนเองเดี๋ยวเขาไปแจ้งความจับทำให้เสียทรัพย์โดยทั่วไปเนี่ยจริงๆพอเขียนอย่างนี้มันก็โอเคนะครับแต่นี่มันจะตกม้าตายตรงนี้ครับจริงๆก็ใช้คำง่ายๆว่า จะดำเนินคดีกับท่านตามกฎหมายต่อไปจริงๆก็จบแล้วครับไอ้คำว่ายังความเสียหายอะไรพวกนี้นี่ ปฏิบัติการยังความเสียหายอะไรพวกนี้เป็นคำพูดที่ข้อสอบแต่งมาบอกว่านางแดงเขาบอกกับท่านนะครับ ทีนี้ว่าโดยทั่วไปครับนางแดงเขาคนภาษาคนเขาก็จะไม่พูดอย่างนั้นนะครับเขาก็จะพูดแค่ว่าก็ให้ช่วยจัดการให้ทีนึงอะไรอย่างนี้เราเองเราก็บอกว่า เป็นเรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับหากท่านไม่ปฏิบัติตามนะครับนางแดงเสียงสูงก็มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีกับท่านตามกฎหมายต่อไปนะครับขอแสดงความนับถือชอบยุติธรรมชอบยุติธรรมทนายความผู้ละมอบอำนาจอย่างเนี้ยผมว่าน่าจะได้ประมาณ6คะแนนหรือ5ครึ่งนะครับไม่ถึง10นะครับไม่ถึง7ไม่ถึง8นะครับยังมีถ้อยคำที่มันเกินนะครับเว่นเวออยู่บ้างนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะครับหนังสือบอกกล่าวทวงถาม ก็ปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้น